เนี่ยคือฝายหนองวัวดำผมลงหาเสียงพื้นที่ครั้งแรกเนี่ย
อืม ครับ
ได้มาคุย
ฮะ
ก็ได้บอกว่าเราต้องการฝายตัวเนี้ยเพื่อที่จะดันน้ำผมก็มีหน้าที่ที่จะเอาเรื่องนี้
อา อา ครับ
ไปไปบอกทางรัฐบาลไปบอกทางสภา
ครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับได้มาเพราะตอนนั้นท่านร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทางเราแล้วก็ทางทีมงานชลประทานหรือหลายๆอย่างที่รับมือทุกภาคส่วนเนี่ยวันนี้ปัญหาเรื่องน้ำแทบจะหมดไปแล้ว
ครับ นี่เรื่องใหญ่ อืม
วันนี้ดีหมดแล้ว
เป็นไงฮะ เสียงสะท้อนมาทางนายกเป็นยังไงบ้าง
คือประชาชนในตำบลลานดอกไม้เนี่ยนะครับ
อืม
และตำบลข้างเคียงครับ
ครับ
เวลาหน้าฝนก็น้ำก็ระบาดมาก็ไม่มีที่กำบัง
อืม
น้ำก็จะท่วมทั้งตำบลน่ะค่อนข้างสองสามหมู่บ้านเนี่ยพอได้ฝายอันนี้ครับ คือเหมือนว่าโอ้โหนั่นเลยชาวบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากได้หนี้สินจะได้ไม่ต้องพอกพูนกัน
โอ้
ได้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยครับท่าน
ประโยชน์เลย
ครับประโยชน์สูงสุดเลย
อ่า ท่านสจเป็นยังไงบ้าง
ก็ในส่วนของผมก็
อืม
ตลอดเวลาก็ได้รับการประสานจากท่านนายกท่านกำนันนะครับทางผู้ใหญ่บ้านได้มาแก้ปัญหาคลองตรงเนี้ยก็ได้นำเครื่องจักรของอบจเนี่ยมาขุดลอกทุกปีครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเวลานั้นปุ๊บทรายมันจะตันมันเกินศักยภาพของผมกับท้องถิ่นที่จะทำได้ก็
ครับ
ประสานท่านสส
อ่า
แล้วก็ทราบว่ามันยากมากก็บอกสสช่วยพวกเราหน่อยครับแล้วก็ได้โครงการนี้มา
ครับ โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับเนี่ย เราเริ่มยังไงฮะ
ครับ ทางชลประทาน
ครับ
พอได้ รับร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางผู้นำ
ครับผม จากพี่น้องเนี่ยนะอ่า ครับ ครับ
ชลประทานก็ได้จัดทำแผนเข้าศึกษาโครงการก็ได้งบประมาณในการก่อสร้างมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับเราจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ในสัญญาตัวนี้แล้วเสร็จปลายปีนี้ครับ
อ๋อ
พื้นที่ลานดอกไม้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จริงๆน้ำท่วมเกือบทุกปีก่อนหน้านี้
ฮะ อืม ครับ
น้ำท่วมทุกปีแต่ปรากฏว่าเราอยู่ติดน้ำแต่พื้นที่ไม่ได้ใช้น้ำครับซึ่งพอมีตรงนี้เขาก็จะได้ใช้น้ำลดภาระเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเหมือนท่านนายกแพทองธารบอกนะฮะแต่ก่อนเสียค่าไฟชาวบ้านเสียค่าไฟปีละเก้าล้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
กลับกลายเป็นว่าปีนึงเหลือค่าไฟล้านสองล้าน
อ๋อ โอ้โฮ ประหยัดลงไปเยอะมากเลย
เยอะมาก